งานเข้าดาราสาวเล่าโมเมนต์ตามศิลปินที่ชอบไปถึงห้องน้ำแบบนี้ได้หรอ เกิดเป็นกระแสวิจารณ์กันในทวิตเตอร์อย่างหนัก เมื่อมีทวิตเตอร์ X เขาหนึ่งได้นำคลิปของ นักแสดงสาวไมค์ ลภัสลัลจากรายการเสือคู่ อี พี ศูนย์จุดสามหนึ่ง ออกมาเผยแพร่ซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการเฟย ภัทรพิธีกรได้ถามไมค์ว่า เฟยชอบดูคอนเสิร์ตมากไป โคเชลล่า โคเชลล่า มาแล้วกี่รอบ ไมค์ไปมาแล้วสองรอบเราชอบหลายวงเราชอบมากฟูไฟเตอร์เราฟังเพลงเขาทุกวันชอบมาก ตอนนั้นเขาทัวร์เอเชียเรากะว่าจะเก็บให้ครบทุกประเทศที่เขาไปเลยและช่วงที่เขามาไทยเราไปรอเขาที่สนามบินแต่เราไม่เจอเขาเราเลยแบกกีตาร์ไปรอที่โรงแรมสักพักมือกลองของเขาลงลิฟต์มาเรานั่งอยู่แล้ว ราก็กรีดอัดเขาเดินมาและมากอดเรายังมีรูปในไอจีอยู่เลยพอสัมภาษณ์เสร็จเขาจะไปเข้าห้องน้ำเราก็ตามเขาไปเข้าห้องน้ำพอเขาเดินออกมาเราก็งัดกีตาร์เราก็ให้เขาเซ็นให้ ซึ่งประเด็นดราม่านี้หลายคนมองว่าการที่ตามไปถึงห้องน้ำซึ่งเป็นวอลาส่วนตัวของศิลปินมันสมควรที่จะทำจริงหรอพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าเฟ้นคลับหรือซาแซงและหลายคนมองว่าทำไมไม้เล่าได้อย่างภาคภูมิใจแบบสุดๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามคลิปดังกล่าวเป็นบทสัมภาษณ์ของไมค์เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว